มาเลยค่ะมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะมาทำซุ้มไม้เลื้อยราคาแค่หกสิบบาทต่อหนึ่งกระถางนะคะคุณผู้หญิงก็ทำได้นะคะเนี่ยชวนทำซุ้มนะคะซุ้มหลักไม้เลื้อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้สุมาลีจะมาแนะนำทำหลักไม้เลื้อยด้วยราคาที่แสนประหยัดคือ หกสิบบาท ต่อหนึ่งซุ้มนะคะเห็นไหมคะซุ้ม หนึ่งซุ้มเนี่ยเราจะใช้ สายพลาสติกเส้นพลาสติกที่เขาใช้ร้อยสายไฟนะคะวันนี้สุมาลีใช้สีดำนะเส้นหนึ่งสามสิบบาทถ้าสีขาวนึเส้นหนึ่งยี่สิบแปดบาทวันนี้อยากได้สีดำเพราะมันดูกลมกลืนกับสวนของเรานะคะ เส้นหนึ่งก็สามสิบบาทนะคะพอซื้อมาเสร็จก็มาดัดให้โค้งแล้วก็เสียบลงไปที่โคนกระถางนะคะ ถามคนขายแล้วหักไหมเขาบอกไม่หักนะคะ เนี่ยพอเสียบเสร็จ เนี่ย สองเส้นก็เพียงพอแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะทึบเกินถ้าสามเส้นรู้สึกจะหนาแน่นเกินบางครั้งถ้าหนาแน่นเดี๋ยวแดดไม่ลงนะคะเนี่ยเราก็เอากระถางละ สองเส้นก็หกสิบบาทพอเราโค้งเสร็จปุ๊บเราก็เอาเคเบิลไทผูกไว้เลยนะคะเนี่ย ผูกเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเชือกอย่าเอาลวดนะถ้าเป็นลวดนั้นต้นไม้เขาร้อนเขาไม่เกาะนะคะ ต้นไม้เขาจะไม่เกาะเพราะเขาไม่ชอบร้อนๆเขาจะเกาะเย็นๆเนี่ยค่ะเกาะให้เขา เหมือนเป็นสายหลักให้เขาคอยยึดเกาะนะคะเดิมเนี่ยมันมันก็ไม่ไหวแล้วพอเกาะเป็นลวดที่เขาทำมาให้ใบก็ร่วงแล้วก็ทำท่าจะไม่ไหวแล้วเฟื่องฟ้าสุมาลีก็เลยว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงก็เลยไป ดูดูแล้วเอ้ยน่าจะทำเส้น ที่ร้อยสายไฟเนี่ยค่ะประหยัดที่สุดเลยผู้หญิงทำได้นะคะเนี่ยเราโค้งมาเนี่ยโค้ง โค้งเสร็จเราก็ผูกเชือกยึดเลยซ้ายขวา ล้อมไว้เลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะเนี่ยไม่ยากเลยค่ะแค่เสียบลงไปที่พื้นเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยแค่เราเสียบลงไปเนี่ย สี่หลักเส้นละสองหลักนะคะเนี่ยเราเสียบแบบเนี้ย เนี่ย นี่ต้นมะลินะคะเนี่ยเราก็เสียบลงไปเลยนะคะ เสียบเสร็จเราก็เอาเชือก มาผูก ประคองให้เป็นไม้เลื้อยนะคะอย่าเอาลวดนะต้นไม้ไม่ชอบมันร้อนนะคะ เนี่ยเราก็เอาเคเบิลไทผูกข้างบนแค่นี้เราก็จะได้หลักไม้เลื้อยที่ราคาแสนประหยัด สี่สิบบาทต่อหนึ่งกระถางผู้หญิงก็ทำได้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยมะลินี่ดกมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ชอบเลื้อยด้วยก็เลยหาวิธีทีแรกก็จะไปจ้างเขาทำถ้าจ้างเขาทำเดี๋ยวก็ได้เหล็กอีกงานไม้ก็หายากเดี๋ยวนี้ ก็คิดไปคิดมาก็เลยเอา สายล้อท่อร้อยสายไฟเนี่ยค่ะ เพื่อนๆผู้หญิงทำได้เลยนะคะชวนเพื่อนๆทำซุ้มไม้เลื้อยราคาแสนประหยัดนะคะสองกระถางนี้เฟื่องฟ้าหนึ่งกระถางหกสิบมะลิหนึ่งกระถางก็หกสิบ ร้อยยี่สิบบาทนะคะทำซุ้มหลักไม้เลื้อยผู้หญิงก็ทำได้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะที่รับชมนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้สอสุมาลีนะคะขอบคุณเพื่อนๆทั้งสี่ร้อยสิบเอ็ดท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ